ไปที่เห็นหมูเจ้านะ
เบื้องหลัง น้องฟ้า
เออ ยืนเว้าอยู่แถวๆนี่ล่ะ
ขอกอง ถ่ายออกทีวีแล้ว
ย่างมาแล้วมาจอดนี้
แต่ว่า FC คนใดคิดถึงเอาเก๋ก็จะเห็น
วันนี้จะไปไกลเลย
วันนี้เอาน้องฟ้าเข้ามาเล่น
เอารถค้อน
คนมาเจ้า
ด้วย ถ่ายเบื้องหลังนะจ๊ะ
ได้ค้อนสองค้อน
อ่า
อ๋อตอบยัง
เดี๋ยว
ถ่ายเบื้องหลังนะจ๊ะ
โอเค
ลงมาให้ดู
record
ลงให้
เสือเขาไปเสือ
record แม่พี่งอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้า ไปมันดับ
ถ่ายเบื้องหลัง
นัดเว้าได้ใจได้บ่ เว้ย ได้สิกินก็ซื้อมาแล้ว
ตัวก็ถือหมดแล้ว
จม ที่แตก ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวนะ หน่อยสาวนักเรียนลูก
ไม่ยันวะ
หมูลูกยายนี่นะ เอา โซ่ให้เบิ่งแหน่
มันบ่น่าจะหมดเลย
โอ้ย
ถือค่าอิสระใช่ของเพื่อน เจ้ารู้ตัวทางไป
อยู่ใส่ยายแปะ
จะพาบ้าน
ราคา
อย่าเข้ามาเอา
กัน นั่นไหนมันส่งสัญญาณแบบไหน มาแล้ว
กรู ประมาณนั้นนะ
เฮ็ดหมาเห่าเนาะ หามึงได้กูบ่ได้เกี่ยวนำได้ล่ะ เดี๋ยว โชว์ให้เบิ่ง
เอ๊ะสายตา
ครับ
เอาไม่ให้ฟ้าบ่
เข้าแม่
นะแค่หลักฐานยัง
ยัก ยักมึงถ่ายท
Action
ใช่ อันนั้นเลยนะ
จ้า
จ้ะเว้ย ลูกเต้าเราไผ่กันเนาะ เอ้า เมื่อนี้บ่ไปโรงเรียนไหมล่ะ
บ่ได้อยู่จ้ะโควิด
โควิดวิไปย่านทั้งโควิด พี่ อ้ายยังไม่ย่านโควิดเลย โอ้โหว่าอ้ายเป็นไผ นี่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นี้น่ะ
แม่นอีหลีติอ้าย
ไอ้ จังซี่ล่ะกูมักอ้ายจังซี่ล่ะอ้ายบ่มีเมีย อ้ายโสด อยากได้หยังบอก อยากได้หยังบอกนี่แหละเงินเดือนเป็นแสน คอนโดอยู่พัทยานี่สี่ห้าหลังหมดเลย บ่ได้คุยอีหลี
มันอีหลีติพ่อใหญ่
พี่ไอ้กินนี่มีระดับพร้อมกอบพร้อมบี้คุณไอ้กินน่ะ
รวยอีหลีติ
รวยอีหลี ครับ ครับ ประจำหมู่บ้าน ว่ามีเมียมีอย่างแล้วมีลูกอย่างประมาณนี้นะ
มื้อวานเมียฆ่าตายผู้หนึ่งก็จังซี่
ประมาณนี้นะอู้ยัง
อีนี่อย่าบอก
คันเราบอกหยังมาจ้า
ไอ้ เอาบ่ไปโรงเรียนเลยล่ะ
บ่ได้ไปจ้ะ
บ่ โควิด
โควิด ครูสั่งให้หยุด
นี่ล่ะ ฮู้ว่าอ้ายเป็นไผ
เป็นไผจ้ะ
นี่แหละ เป็นพ่อใหญ่บ้าน
แม่นอีหลีติพ่อใหญ่
อย่าเอิ้นพ่อใหญ่
นี่เอิ้นหยังซั้น
เรียกพี่ได้ไหม ไอ้คนมีเงินเด้ ประจำหมู่บ้าน ในเขตอำเภอเนี่ย ว่าไปสิรวยส่ำอ้าย บ่มีเลย คอนโดอยู่พัทยาสี่ห้าหลัง
แม่นอีหลีติ
วิ เห็นบ่น่ะ สนามนี่หยัง หนองงูเห่านี่แหม สวนคุ้มน่ะ ของอ้ายมีหุ้นส่วนนำกัน <coughs> บ่ว่าแค่นั้น นี่ อ้ายกินอยู่นี่ ระดับเลย อ้ายกินซอฟต์หอมบีบนี่ กินแล้วรวย กินแล้วรวย
แม่นอีหลีติ
มันไม่มีอะไร
กินแล้วรวยอีหลี
แม่น ขอเบอร์หน่อย
เบอร์อะไรล่ะ เบอร์เกิบหรือเบอร์
เบอร์
โทรศัพท์
บ่เอา เบอร์โทร ขอเบอร์อ้ายบ่ล่ะ
เจ้าหันโต ฉัน
โอ้ยเนาะ ป้า อย่าลืมกินอันนี้แล้ว อย่าลืม
ว่าไงนี่เป็นคน นี่คือมีเสียงเด้ ไปไกลมาไกลเขาเจ้ายกหน้าถือตา ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ มีอำนาจในหมู่บ้าน
แม่นอีหลีซะบ่
แม่น อารมณ์อ้ายนี่ อ้ายเป็นคนที่ว่า มีศักดิ์ศรี ไปไสผู้สาวเติม ลูกเมียบ่มี เป็นโสด
โสดอีหลีติ ก็ได้ยินว่าคือมีเมียอยู่
ไผว่าอ้ายบ่มีเด้อล่ะ อีหลี คันอ้ายมีเมียก็มาแล้ว ถ้ามีเมียพี่ต้องมาตัว อันนี้แสดงว่าอ้ายบ่มี อ้ายโสดตัว ขอเบอร์แน่
เจ้าบ่ย้านเมียเจ้าด่าบ่
เอาบอกว่าเมียมาแต่ไส อ้ายบ่มีเมีย มีเมีย
พัก
นี่เด้อ
เจ้าบ่ย้านเมียเจ้าด่าอีหลีบ่
วิไอ้บ่มีเมียกับเมียมาแตกต่างกันเบิ่งเลย
แม่นอีหลีติพ่อใหญ่
แม่เอาพ่อใหญ่แล้วอย่ามากวนว่าไอ้ยันเจ้านี่คือ
บ่ย้านอีหลีน่ะ เดี๋ยวข้อยไปเอาน้ำให้ก่อนเด้อ
ไอ้จ๋า ไอ้ตายนี่แหละ
พ่อใหญ่ท่าอยู่นี่เด้อ
อ้ายแม่อ้ายแล้ว ยากกว่าข่อยไอ้ยันตุ่พี่ตายข่อย
อย่ามาเด้อ
จ๋า ไอ้ นี่ยังมีไอ้ยันตุ่นี่นะ
คือเห็นแล้วมันก็
ยัน จะมากุกครูอย่างนั้นนี่ หัวเราะที่แตกยัง นี่มาชี้ช่วงหวยเนี่ย เห็นบ่มันมาแล้วมันมาแล้วเฟียเฟีย
กูกับกูปานนั้นตัว
ฮะ
ว้า
อันนี้เล่นจริงเจ็บจริง ผมน้ำหนังบ่
ใส่ว่าสิโซ่ให้เบิ่ง
คอยช่วยช่วยได้อยู่เจ้าเนี่ยเว้ย ไปเลย เนี่ย